ภัยเจลซ่อมฟันตัวดังอันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิต ตอนนี้เจลซ่อมฟันอันนี้นะคะเป็นกระแสแรงมาก เพราะว่าเขาเคลมว่าสามารถทำได้เองที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ เพียงการแค่ใส่น้ำร้อนปั้นแล้วก็แปะๆยัดๆลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ไปแช่น้ำแล้วก็จะสามารถใช้สิ่งนี้เคี้ยวข้าวได้ไม่เป็นอันตราย ซึ่งล่าสุดทันตแพทยสภาก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะคะ ว่าสิ่งนี้มีอันตรายได้ถึงชีวิต โดยเอาสิ่งนี้ไปตรวจสอบนะคะ พบว่าถ้าสิ่งนี้โดนน้ำในอุณหภูมิประมาณ 60 องศา ซึ่งก็เป็นอุณหภูมิที่เราใช้กินข้าวปกตินี่แหละ จะพบว่าเจ้าสิ่งนี้สามารถปล่อยตัวโลหะหนักออกมาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตะกั่วสังกะสีหรือว่าสารหนู หมายความว่าถ้าเราใช้เจลซ่อมฟันในการทานข้าว ถ้ามีของร้อนเข้าไปเนี่ยก็จะมีโลหะหนักปล่อยออกมา ซึ่งเจ้าตัวโลหะหนักเนี่ยก็คือเป็นพิษกับร่างกายมากๆนะคะ อาการเตือนเมื่อโลหะหนักเข้าสู่ร่างกายก็จะมีตั้งแต่อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายอ่อนแรงปวดศีรษะบ่อยนอนไม่หลับสมาธิไม่ดี มีผื่นขึ้นเป็นลมพิษหอบหืดหายใจติดขัดท้องเสียคลื่นไส้ปวดท้องอาเจียนคือเป็นได้หมดเลยในนี้ นอกจากนั้นนะคะ เจ้าสิ่งนี้เราปั้นแปะเข้าไปไม่มีการยึดเกาะหรือว่าไม่มีการออกแบบที่ดีโดยทันตแพทย์นะ เวลาเราเอาไปใช้มันก็อาจจะเกิดการหลุดและติดคอติดขัดทางเดินหายใจเราหายใจไม่ออกเสียชีวิตได้ และนอกจากนี้ถ้าเราอัดเจ้าตัวฟันนั้นทิ้งไว้เรื่อยๆเรื่อยๆไม่สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ก็จะเกิดการหมักหมมของเศษอาหารจนเขาเน่าทำให้ตัวบริเวณเหงือกและเพดานปากของเราเนี่ยอาจจะมีการอักเสบติดเชื้อมากๆเข้าก็สามารถติดเชื้อเข้าในกระแสเลือดได้เลย นอกจากนั้นก็ยังไม่พออีกค่ะ ฟันสองซี่ที่อยู่ระหว่างเจ้าตัวเจลที่เราอุดเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำความสะอาดได้ ก็จะเกิดการผุต้องรักษารากหรือเกิดการโยกต้องถอนทิ้งได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากซื้ออย่าไปซื้อกันนะคะ และถ้าเกิดใครซื้อแล้วใช้ไปแล้ว แนะนำรีบไปเอาออกกับทันตแพทย์ค่ะ